สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับนาโก้ครับ เอฟ ซี นาโก้ฝันดีครับผมยินข่าวว่าถือเลขมาหลายงวดเนาะครับเนาะ ทีมงานบ่าวแอมเลาะทุ่งก็ต้องบ่พลาดครับติดตามไปฝาก เอฟ ซี แบบด่วนครับ เอฟ ซี เลขผีบอกครับ เอฟ ซี เลขผีบอก ผมยินเสียงครับผมยินเสียงดวงวิญญาณครับ มากระซิบบอกเลขข้างหูครับเป็นเลขสองตัวครับผมยินชัดเจนแห้งครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะ สิเป็นตัวไหนครับงวดวันที่สิบหกกันยายนนี่ครับ เอฟ ซี นาโก้นั่งถ่ายอยู่ในบ้านครับไปสอบถามไปรับชมกันครับ
ครับสวัสดีครับนาโก้ก็สวัสดี
สวัสดีครับนาโก้
สวัสดีครับนาโก้ครับ
ครับ
ค่ะนักโกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
งวดก่อนให้เข้าเจ้าบอกเข้าเจ้าตัวใดก่อนงวดก่อนนี่งวดที่ผ่านมา
งวดก่อนให้เจ็ดศูนย์ตัวเดียว
เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดมันออกศูนย์หก
ศูนย์ หันว่าศูนย์ศูนย์หกศูนย์เจ็ดหันว่า
ก็บอกเขาอยู่ศูนย์หกศูนย์เจ็ดบอกเขา
แต่ว่าเข้าเจ้าหันเน้นแต่ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดหมด
อืมตามจริงเลขศูนย์ศูนย์หกนี่จะโดนนะได้
เขาเขามาสี่หางวดแล้วมันเอาเอาบ่เป็น
ครับ โอ้เขาสิหางวดแล้ว โอ้เอาบ่เป็น ครับ
พัน
มันเป็นลักษณะจังไดนะโกบอกให้ฟังเนี่ยที่ว่าคือว่าเอาบ่เป็น
อ้าวงวด
คล้ายๆว่าบอก
งวดมันมาหายหนึ่งเก่าสี่ก็ซื้อแต่เก่าสี่ มาในหนึ่งสี่สี่หนึ่งบ่ซื้อบ่ตัดเลนบ่ซื้อ
โอ้ โอ้งวดนั้นมันออกศูนย์สี่หนึ่งจังสี่น่ะบ่
ที่ถือเมื่อกี้ สี่สิบบาทนั่น พันสองแปดศูนย์ตัดเลนสองแปดได้สี่สิบบาท
โอ้ แสดงว่าจืองวดมันออกศูนย์สี่หนึ่งแม่นบ่ งวดนั้นอันมันให้หนึ่งเก้าสี่ก็เลยตัดเลน
หนึ่งเก้าสี่ก็เลยตัดเลน
อ๋องวดนั้นมันออกมันออกสี่หนึ่งนะบ่าวแอมบอกศูนย์สี่หนึ่ง
ครับผม ศูนย์สี่หนึ่ง
แม่นแต่ว่าเขามาให้หนึ่งเก้าสี่
มัน
ครับ
เลขมันไม่แต่ขืนกับโลกนะเลขมัน
บัดนี้สองแปดก็ได้จือ
ครับ
ชื่อยาก
มันก็ได้จือนะงวดหนึ่งอันงวดสองแปด
ครับ ครับผมพอเทือง
อ้าวแสดงว่ารู้รู้จักว่าตัวเลขเจ้าของจะเป็นจังไหนอยู่แล้วต่อไปนี้เนาะ
ครับ
ต้องตัดเลนเอาแม่นบ่นะโก้
ตัดเลนเอา
ครับคันบอกตัวเดียวนี่ต้องขึ้นกับลงแม่นบ่
ขึ้นกับลงมันขึ้นสมมุติให้
อืม
หกศูนย์อย่างสี่บางเทื่อก็ออกหาศูนย์อย่างสี่นะมันก็ได้ลงขึ้นในหลักใน
เขาต้องลงขึ้นนำ อ๋อ มันต้องเป็นจังซี่เนาะนะโก้เนาะจังถึงจะทันมันเนาะ ถ้าสมมุติทันเลขเด้
แลนท่านมันเลข
ครับ
ครับผมอ้าวงวดนี้ฝันว่าจังไดนะโก้
ว่าได้เลย ผ่านก่อนเนี่ยเขามาบอกสองศูนย์ตัวเดียวอยากถือก็ถือไว้อยากถือก็ถือ
เป็นเป็นผู้ใดครับ
เป็นเขามาพันมาบอกเลยนะ สองศูนย์
เป็น เป็นคนที่เฮาฮู้จักบ่หรือว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางพี่ให้พี่หน้าจังซี่
มันเป็นคนที่มาแล้วแต่ได้ยินเขาว่ากันนี่แหละก็โซกันโซกัน
โอ้โสกันเลย แต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักว่าแม่นคนใดแม่นบ่
เห็นคนใดบ่จักแต่ว่า
บ่แม่นคนในหมู่บ้าน
บ่
อืม
ที่งวดก็มาให้เขาก็มีแต่มาบอกได้ยินเขาบอกกันในส่วนผีนั่นแหละส่วนผู้เขา
โอ้
เป็นผู้
เป็นผีโสกันบ่าวแอม
ครับ
แต่ได้ยินว่าเขาโซกันก็เลยจื้อไว้บางเทื่อเขาก็มาสิบบอกในหูว่าต้นนั้นต้นนี้เขาบอก
อื มจะได้มาลักษณะนี้
ก็เลย บางเทื่อก็ลูกจดไว้กลางคืนนะ
โอ้ได้ยินปั๊บลุกขึ้นเลย
อย่ามันลง ก็เอามือ
โอ้ลุกขึ้นมาเขียนใหม่เลย
เขียนไว้อย่ามันลง
โอ้
ครับ
บอกตัวเดียวเลยบ่
ว่าเน็ตหายตัวเดียวสองศูนย์ตัวเดียว
สองศูนย์แขนแขนตัวเดียว
แต่ว่าแล้วแต่จะสื่อหาเอาเอง
อืมเด็กสามนี่จับใส่เอา
แล้วแต่จะจับหาใส่เอา
สามตัวนี่ครับพอเทือง
สองศูนย์
ศูนย์เจ็ดมันออกศูนย์ห้า
ครับ
ครับ
ก็แสดงว่าให้สองศูนย์ก็ต้องซื้อ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดออกศูนย์หก
แต่แต่อยากสื่อใส่บาดนี้
เอาต้องซื้อคือได้ซื้อลงนะโก้
สื่อลงกับ สิบเก้าไปฉันแล้วมันยี่สิบ
อ๋อ สิบเก้ายี่สิบเอ็ดจังสี่บ่
สิบแปด ยี่สิบเอ็ดมันออกแล้วยันมันบอก
ครับ
อืมแต่เพิ่นบอกนะมาบอกสองศูนย์
สองศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์อย่างสี่
สองศูนย์หนึ่งศูนย์
ก็ ลงมาจากสี่แล้ว
ครับ ครับ
ไปสามศูนย์ไปสี่มันจะ
โอ้สามศูนย์อืม
มันสิลงตัวหลังเด้
ครับ
ลงตัวหลัง
เอาให้เอฟ
ตามตามเพิ่นบอก
ซี เอาไป ลดแต้มขึ้นแต้มเอาเนาะครับ
บางเทื่อมันก็กลับมันก็ลงตัวหนาตัวหลังสมมติสองศูนย์จังสี่มัน
อืม
กลับมาศูนย์หนึ่งมันก็สิเป็นขึ้นลงศูนย์เก้าศูนย์
อืม
แต่โกที่ขึ้นบ่ครับถึงสามศูนย์เลยบ่ครับ
ฮะ
เลขนะครับ
เป็นหยัง
เป็นสามศูนย์เลยบ่ครับ
ก็ได้คือกันเพราะว่ามันขึ้นลงได้หมดเด้
ครับ
มันส่วนมากบ่ตรงโต
แล้วส่วน
บางเทื่อมันบ่ก็ยังออกโตกลับนะบางเทื่อ
แล้วส่วนตัวนักโก้นี่
แต่ว่าซื้อตรงบ่เห็นแต่ศูนย์แปดงวดนั้นก็ เอาแต่แปดศูนย์ ศูนย์แปดออกลอตเตอรี่ตั้งหกใบเจ็ดใบ
ครับ
บ่มากลับซื้อตรงๆ
ตรงๆเลย
แต่ว่ามันมีแต่ขึ้นกับลงกับกลับลง
ครับ
อื
อืม ครับผม
สองศูนย์นี่กัน
ม
แล้วแต่สิกั้นไป
กันหนึ่งเก้า
กั้นเอาเองกันเอาเอง
กันหนึ่งเก้า
ครับผม
หนึ่งเก้ากับสามศูนย์นี่
กันตัวใด
กับสามศูนย์ถ้าซื้อขึ้น
สิบ่
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สามศูนย์
นะโก้ส่วนมากจะขึ้นเนาะ
กับลง
แมนกับลง
อืม
ลงกับทิปเก่าเลยครับกับ
เอาเอาผมถาม
โก้ว่าลงทิปเก่า
แล้วแต่ใครสิ
ให้พอเที่ยงถามเนี่ยนะโก้อันส่วนตัวนะโก้นี่ ขันมักสิมักสองศูนย์คือเพิ่นบอกบ่หรือสิมักตัวใด
มักช่องศูนย์ตัวเดียวเลยพอได้เน้นไปตัวอื่นบ่
อ่ะ วงกลมไว้เลย
บ่ลงบ่ขึ้นคือเพิ่นบ่บ่ขึ้นบ่ลงคือเก่าบ่
บ่ แต่ยิ่งตัวเดียวโดนๆแล้ว
โอ
ค้รับ
ตั้มตัวเดียวบ่ตั้มก็แล้วแต่มัน
ครับ
สองศูนย์ศูนย์สองจังซี่บ่
หันแล้วเมื่อจำนั่นแหละอัด
อืม
สองศูนย์ศูนย์สองครับท่านผู้ชม
ครับ อ่าเอาตามคุณนักโกว่านี่แหละครับ
แล้วแต่จิ คือลงเอง
ครับ
ทำมันขาย
แต่ว่าแต่ว่าส่วนมากของเพิ่นผัดขึ้นผัดลงได้ล่ะครับท่านผู้ชมให้พิจารณาเอาเองเด้อ
ครับ
ตัวนั้นก็แล้วแต่
ของเพิ่นจะขึ้นจะลง อย่างเพิ่นบอกศูนย์หกมันก็ออกศูนย์ห้าจังซี่แม่นบ่ครับผม
นั่นแหละมันก็ไปเฉียดไปเบียดเบียดแต่บ่ได้ต้อง
อืม อืม อาจจะเป็นหนึ่งเก้า
ครับ
กลับ
สามศูนย์จังซี่ก็ได้ได้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมพอเที่ยงครับ
วันศูนย์หกศูนย์เจ็ดยังออกศูนย์หก
อ้าว น่า
ลงลง
ครับ
อ้าว
แต่แต่จี
ศูนย์เจ็ดออกศูนย์หกก็แสดงมันลงมันลง
นิดนึง
มันลงตัวหน้า
ครับ
ลงหลักสิบ
ครับ
เจ็ดศูนย์
แม่นบ่โอ้ลงหลักหน่วยลงหลักหน่วย
กลับมาแล้วก็มาลง
มา
ศูนย์เจ็ดออกศูนย์หกลงหลักหน่วยลงหลักหน่วยครับท่านผู้ชม นี่ก็แสดงว่าคันขึ้นกันมันก็จะเป็นสามศูนย์ เพราะว่านะกลัวว่าสองหนึ่งมันมันบ่ออกละว่า
ครับ
เช็คแล้วก็บ่จักคือกันแหละนั่นแหละแต่มัน
มันเป็นอีหยัง แต่ว่าผมอยากถามนะกลัวว่ามันมันบ่ออกว่าสองหนึ่งมันเป็นอีหยัง
บ่จักว่ามันออกแล้วบ่จักมันเคยออก
ตามที่มันจะขึ้นสองหนึ่งจังซี่นะว่าแอมเนาะหรือว่าลงหนึ่งเก้าจังซี่เนาะ
ครับผม ครับ
อ่า ตามจริงนะครับท่านผู้ชม
บางเทื่อมันก็ลงช่องช้ำแต้มแหละแต่สิซื้อเอ้าแต่ว่ามันก็ต้องรักมันอยู่หั่นละ <laughs> อยู่ในบริเวณนั่นล่ะเลข
มันอยู่หันละ ครับผมเนาะอ้าวครับผมก็มาติดตามให้เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะก็ยังนักโก้นี่ก็เคยได้ยินมาหลายครั้งแล้วครับผมตั้งแต่พอเที่ยงยังเฮ็ดคลิปอยู่นั่นก็แม่นอีหลีครับเพิ่นบอกศูนย์หกออกศูนย์หกอยู่งวดหนึ่ง
ครับ
งวดนั้นออกเต็มๆเลย
ศูนย์สามหมดมึงมาออกหัวหลังน้ำกดอีกหัวหนึง
แล้วแกก็ออกน้ำกวน
มันบ่ได้ออกตรงอีกที
นี่สินะอ่านะครับผมเนาะสุดท้ายนี่ทุกท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานเดี๋ยวไปขึ้นไปเบิ่งตัวเลขกับมินของเฮาเดี๋ยวจะเขียนใส่สมุดให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอเบิ่งเนาะขอบคุณหลายๆครับนะขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของนักโก้ครับนักโก้ฝันดีฝันแม่นครับ เอฟ ซี ผีบอกเลขแล้วครับ เอฟ ซี สองศูนย์สองศูนย์ครับ เอฟ ซี เนาะกระตกกันครับหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าครับหรือว่าหนึ่งศูนย์แล้วก็สามศูนย์ครับ เอฟ ซี ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับขอให้มีโชคใหญ่ถึงลอตเตอรี่ครับนักโก้ครับวงกลมไว้เลยครับมั่นใจครับสองศูนย์สองศูนย์ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยานเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งสิบห้าไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับ ไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ